สวัสดีคุณผู้ชมนะครับห่างหายกันไปเกือบอาทิตย์เลยที่ไม่ได้อัปเดตข่าวสารกันสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวสถาบันการจัดการนานาชาติด้านโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับโลกจัดอันดับให้โครงสร้างพื้นฐานของไทยดีขึ้น1อันดับโดยอยู่ที่อันดับที่ 43 ของโลก โดยโครงสร้างพื้นฐานทางถนนของไทยพุ่งพรวด 12 อันดับไปอยู่อันดับที่ 16 ของโลกเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมแจ้งว่าสถาบันการจัดการนานาชาติหรือว่า IMD ด้านโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นสถาบันระดับโลกที่จัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆทั่วโลกได้ประกาศผลการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยปี 2564 เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาโดยพบว่าประเทศไทยมีอันดับความสามารถในการแข่งขันภาพรวมอยู่ที่อันดับที่ 28 จาก 64 เขตเศรษฐกิจโดยเพิ่มขึ้นจากปี 2563 ที่อยู่ในอันดับที่ 29 นะครับเมื่อพิจารณาเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานพบว่าประเทศไทยมีอันดับดีขึ้น 1 อันดับจากอันดับที่ 44 ของโลกในปี 2563 ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 43 ในปี 2564 และเมื่อพิจารณาถึงเกณฑ์ชี้วัดสำคัญ 4 ด้านคือโครงข่ายถนนโครงข่ายทางรางการขนส่งทางอากาศและคุณภาพของการขนส่งทางอากาศพบว่าโครงข่ายทางถนนมีอันดับดีขึ้น 12 อันดับคือจากอันดับที่ 28 ของโลกขึ้นมาเป็นอันดับที่ 16 ของโลกโครงข่ายทางรางอันดับลดลง 3 อันดับคือจากอันดับที่ 42 เป็นอันดับที่ 45 การขนส่งทางอากาศอันดับคงที่อยู่ในอันดับที่ 16 ของโลกเท่ากับปี 2563 และคุณภาพของการขนส่งทางอากาศมีอันดับคงที่อยู่ในอันดับที่ 31 เท่ากับปี 2563 นะครับรายงานข่าวแจ้งต่อว่า IMD ได้ประเมินโดยพิจารณาจากข้อมูล 2 ส่วนได้แก่ข้อมูลระบบขนส่งและจราจรและข้อมูลการสำรวจความคิดเห็นโดยเสนอแนะให้ภาครัฐบาลไทยจำเป็นต้องพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อเพิ่มอันดับคุณภาพโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ผู้ใช้โครงสร้างพื้นฐาน โดยจะต้องเร่งรัดพัฒนาโครงข่ายถนน และโครงข่ายทางราง ให้เป็นไปตามแผนงานโครงการ เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางและการขนส่งสินค้า อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการไม่ส่งผลกระทบกับการแก้ปัญหาโควิด ควรต้องส่งเสริมการพัฒนาด้วยการร่วมทุนกับภาคเอกชน ขณะที่ด้านขนส่งทางอากาศ ต้องบริหารจัดการจำนวนคนต่อเที่ยวบิน ให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในการเดินทาง นอกจากนี้ต้องปรับปรุงระยะถนนและระยะทางรางให้เป็นปัจจุบันทุกปี และจัดทำข้อมูลให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน รวมทั้งต้องปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความพึงพอใจในภาพรวมพัฒนา และส่งเสริมเทคโนโลยี บุคลากรในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่นอุตสาหกรรมราง และการซ่อมบำรุงด้วยการร่วมมือกับสถาบันการศึกษา และผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จริงนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนะครับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยในหลายๆด้านกำลังเดินหน้าต่อไปทั้งทางราง ถนน และทางอากาศ ถ้าโครงการเหล่านี้แล้วเสร็จก็คงจะทำให้อันดับการพัฒนาของไทยก้าวกระโดดเหมือนกับโครงสร้างพื้นฐานทางถนน ซึ่งเพียงปีเดียวสามารถก้าวกระโดดไปถึง 12 อันดับกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่หยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าชอบข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ